ในความลุ้นว่ามีกว่างไหม มีแต่ใบไม้หรือเปล่า โอ้ มีครับท่านผู้ชม งามก่อ กำลังเอากัน นี่นะครับ สวยอยู่ เช่นเคยนะครับ ตัวน้อยท่านผู้ชม กำลังจิกกระดือยกันอยู่ <laughs> ท่านผู้ชม เอาแต่เจ๊าเลย สงสัยล้างหน้าไก่เนาะ <laughs> ท่านผู้ชม ชวินเป็นคนจะเอี้ยนะครับ เส้นตื้นไปหน่อยนึง เดี๋ยวชวินเก็บไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชม สวัสดียามเจ๊านะครับ ชวินยองนะครับผม เช้านี้เช่นเดิมนะครับ ชวินมาไจ้กว่างเหมือนเดิมนะครับ กับหมายสวนเงาะของชวินนะครับ แต่อันนี้บ่ใจ้สวนเงาะนะครับ ข้างๆ สวนเงาะเนาะ จะเป็นป่ามันนะครับ ป่ามันเก่าปีแล้ว ตอนนี้เปิ้นกำลังไถนะครับ เพื่อเตรียมจะปลูกอย่างอื่นต่อ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเจ๊า 6 โมงกว่านะครับ มันจะมืดไปหน่อยเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าถ่ายย้อนแสงนะครับ นี่นะครับเนาะ บ่อู้เยอะนะครับ เดี๋ยวไปไจ้กว่างกับชวินนะครับ สำหรับคนไหนที่เข้ามาดูคลิปชวินใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ชวินด้วยนะครับเนอะ ชวินยองนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะกดกระดิ่งด้วยก็ได้ครับ เพื่อแจ้งเตือนในการอัพคลิปต่อๆ ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเริ่มไจ้กันเลยนะครับ ก้อนแรกนะครับ ลุ้นก้อนแรกกับชวินเลยนะครับ ย้อนแสงหน่อยเนาะท่านผู้ชม ชี้ลงมา มีก่อ มีก่อ ก้อนแรก ฟาวนะครับวันนี้ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวแขวนไว้ที่เดิมก่อนนะครับ ก้อนที่สองต่อไปเลยนะครับ ใกล้ๆ กันนี่เนาะ ท่านผู้ชมครับ จะมืดไปหน่อยเนาะ เพราะมันอยู่ปื้นเก๊าไม้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 6 โมงปลายนะครับ อากาศครึ้มขนาดบ้านชวิน ฝนตกนะครับ มาลุ้นกัน มีครับ หันดิ้นอยู่ในนี้นะครับ แต่จะเป็นกว่างหยัง ไหนดูสิ <laughs> ตัวน้อย น้อยกว่าหัวแม่มือต่างหาก นี่นะครับ กว่างป่า กว่างป่าจะตัวน้อย เก็บไว้ก่อน หนึ่งตัวนะครับ ก้อนที่สอง เดี๋ยวลุ้นกับชวินแหมก้อนเลยนะครับ ก้อนที่สามเลยนะครับท่านผู้ชม เลี่ยงเข้าไปในนี่เนาะ ต้นสักนะครับ ซี้ลงมา มีก่อ สักโต สงสัยถ้าได้เอามะก๋วยกามาเปลี่ยนใหม่ละ เพราะว่ากลิ่นมันบ่สาบ ก้อนต่อไปเลยนะครับ อันนี้เป๋นมุมมะหอย เตี้ยๆ ซี้ลงมา สักโตให้ก้านี่ เหมือนเดิม ไม่มี จะต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับท่านผู้ชม มันก้อยกาฝรั่ง กลิ่นมันบ่มีแล้วนะครับ ก้อนต่อไปเลยนะครับ วันนี้จะฟ้าวให้ก้า ก่ำลังได้ตั๋วเดียว ฝนตกน่าจะออก ขึ้นว่าบ่ออก โอ้ย ออกก้อนนี้เหรอ เช่นเดิมนะครับท่านผู้ชม บ่มาติดเลย เออ มีอูฐโตนึ่ง นี่ อีอูฐนี่ชวินเก็บหื้อตี๋นะครับ เดี๋ยวกั๋นเนอะ เออ แก้ยาแก้เย็น ใส่ไปก่อน มีไหนเนี่ย นี่นะครับ ใส่กระป๋องไว้ตี๋เนาะ มีก่อ เห็นดำๆ กว่างแม่ตามเคยครับท่านผู้ชม ตัวน้อย จีซี น่าจะน้อยกว่านี้เนาะ จะได้เอาไปประกวด หื้อน้องเปิ้นเอาไปประกวดนะครับ อันนี้ยังตัวใหญ่ไปอยู่ กว่างแม่นี่เดี๋ยวชวินจะรวบรวมไปปล่อยนะครับ หื้อมันผสมพันธุ์กับกว่างตัวใหญ่ก่อนเนาะ ว่าปีหน้าจะได้กว่างใหญ่มานะครับ แต่ชวินคิดว่ามันก็แล้วแต่อาหารมันเนาะ การฟักตัวของดักแด้นะครับ ถ้าอาหารสมบูรณ์มันก็ตัวใหญ่นะครับ วันนี้มัวไปหน่อยนะครับ มืดท่านผู้ชม ฝนตกนะครับ ก้อนต่อไปเลยนะครับ มันจะมืดหน่อยเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่ปื้นเก๊าสัก แล้วก็ถ่ายย้อนแสงด้วยนะครับ อันนี้สูงหน่อย ซอยมาลำบากหน่อยหนึ่ง ค่อยๆ ลงมา โอ้ ตัวใหญ่ก้าท่านผู้ชม นึกว่าจะตัวใหญ่ หันดิ้นขนาดนั้น นี่นะครับ เขาโก้งงามนะครับ เขายาวนะครับ แต่ตัวน้อยเนาะ น้อยกว่าหัวแม่มือชวินนำต่างหาก เสียดายเป็นตัวใหญ่นะ เก็บไปก่อนท่านผู้ชม กับตัวเมีย อ๋อ กวางกี้ กวางกี้ ยังจิ๋วเลย เอ๊ะ แต่ประกวดก็ยังไม่ได้เด้อ อีกก็ไปก็การเปิ้นเนาะ อังปะนี้น้อยเลย เก็บไว้ กับอีอูฐโตอย่างใหญ่เลยท่านผู้ชม โอ้ อันนี้ถ้าผสมกันเรียบร้อยละ อีนี่ชวินเก็บไว้ให้ตีนะครับ เดี๋ยวนำไปปล่อย นี่นะครับ อยู่ในกระป๋องนี่ ตัวเมียนะครับ สามโตนะครับ ก้อนนี้ เดี๋ยวชวินห้อยไว้ที่เก่าก่อนนะครับ ก้อนต่อไปนะครับ วูบวาบไปหน่อยท่านผู้ชม เพราะว่ากล้องมันโฟกัสแสงเนาะ ถ้าย้อนแสงอยู่พื้นก็ไหม้นะครับ มีก่อ มีกว่างกิทำเราท่านผู้ชม นี่ตัวน้อยกว่าตะกี้ ได้วะ เอ๊ะ ใหญ่ไปอยู่ก้านี่ ต้องเล็กๆกว่านี้ จิ๋วกว่านี้ครับ ตัวหนึ่งเก็บไว้ก่อน ก็ต่อไปนะครับ ปืนกระป๋อเหมือนเดิมท่านผู้ชม สักโต กูเตอก่อนนี้นี่หมานขนาด เดี๋ยวชวินจะต้องซ้อมกุ้ยกามาแล้วครับ มี กวางแม่อูฐ โตอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวกันนะ เก็บไว้เหมือนเดิม ผสมพันธุ์แล้วก็มาปล่อย ตัวดำเลยครับท่านผู้ชม ก่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จี้ลงมา ในความลุ้นว่ามีกว่างไหม มีแต่ใบไม้หรือเปล่า โอ้ มีครับท่านผู้ชม งามก่อ กำลังเอากัน นี่นะครับ สวยอยู่ เช่นเคยนะครับ ตัวน้อยท่านผู้ชม กำลังจิกกระดือยกันอยู่ <laughs> ท่านผู้ชม เอาแต่เจ้าเลย สงสัยล้างหน้าไก่เนาะ <laughs> ท่านผู้ชม ชวินเป็นคนจะเย่นะครับ เส้นตื้นไปหน่อยนึง เดี๋ยวชวินเก็บไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวสรุปผลงานนะครับ สรุปผลงานของชวินเช้านี้นะครับ ชวินก็ได้กวางอยู่ประมาณสัก 10 โตนะครับ อันนี้เป็นกวางกิเนาะ แล้วก็กวางตัวผู้นะครับ ชวินแยกไว้ตีหนึ่ง อันนี้กระป๋องนี่เป็นตัวเมียนะครับ ตัวแม่นะครับ ตัวแม่ที่ชวินจะนำไปปล่อยนะ เพราะว่าต้องคืนสู่ธรรมชาติพ่องนะครับ เพราะปีหน้าจะได้มีกวางเฮาเล่นต่อ ห้าโต ตัวแม่นะครับ ตัวผู้ห้าโต ตัวแม่ห้าโต คลิปนี้เช้านี้นะครับ อันนี้กำลังทำภารกิจกันอยู่นะครับ สืบสายพันธุ์กันอยู่ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนอะ สวนเงาะนะครับ เจ๊าตี้มืดครึ้ม เชียงฮายบ้านชวิน กล้องมันจะต้องโฟกัสแสงนะครับ บางทีอาจจะวูบวาบไปหน่อยเนาะท่านผู้ชม นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเนอะ ยูทูบเบอร์มือใหม่ตี้ก่ำลังทำยูทูบก็ขอหื้อผ่านกฎเร็วๆ นะครับ มีคนติดตามหนักๆ เนอะท่านผู้ชม สำหรับคนที่ผ่านกฎแล้วก็ขอหื้อโฆษณาเด้งเข้าหนักๆ นะครับ หยอดออมสินหมู่ไปตวยกั๋นกั๋นเนาะ ชวิน จบคลิปไปเพียงเต้าอี้นะครับ สวัสดีครับ